เออบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ค่อยคำลงแรงกันแล้วม้นนี้บ่าวพอนวิไลกลับไปเฮ็ดเวียกมาเมื่อยเดยกจะจิไดมานั่งผักพรเปิดเพลงเปิดรับเปิดลําให้พ่อแม่พี่พน้องได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่มกันเลยเนาะยองมาตทมอีแต่ว่าตอนนี้ยอมยังการโฆษณากันกอนเดอพ่อแม่พี่น้องเดอแล้วจังไปฟังเพลงเนาะเอาไปฟังนํากันสม,มยัยเลยยองมาแถมบายดีพ่อแม่พี่น้องสิ้นเจา้าสิ้นเจา้าย่อยงน,นงนี้หฮานี่หฮาวม้นนี้บ่าวพอนวิไลามาฮอดกันแล้ว ตลาดที่เมืองปากแบงแข่งอุดมไส้อยู่ที่ห้านนั่งซ่อนสินค้าของเพิ่นมีสินค้าดีมากมายไก่กรอง่อเม่พี่นงองเด้อท้าผู้ใดได้ไปได้มาบพรว่าเต็มเมืองหุ่นเมืองลาทั่วแข่งอุดมไส้ได้มาเมืงมงงอมมมงปากแบงตลาดนี้ยาสุลืมเวซืซอสมุนไพรก็มี่ซับบคุณก็ดีลาก,กล่ายไก่กรองนอเม่พี่นองเครื่งองสําอางมีครบทุก,ทก<า>ประเภททุกอย่างทุก,ทกเพศทุกวัยท้าผู้ใดอยากจบอยากงามอยากหุ่นดีอยากจ้อยสามารถสร้างซื้ออยู่หานเพิ่นได้มีครบ ั้งผู้หยิ่งทั้งผู้ทายกินได้ทุกเพศทุกวัยย่างบเรลเตโทนันโปเมพี่นองมาพ่นวิไลเจ็มพายโปเมพ่นองได้บึงอันนี้ก็คือสมุนไพรเนาะบอก่ว่าจะเจ็บาาเซนเจ็บเอ็น,น,นหรือว่าจะเป็นเมื่อยตามห่างกายบ่หรือว่าสมุนไพรเสริมซอกเสริมเศร้าผู้ใดอยากนุ่มอยากเนียนอยากเป่งปังอยากมีโอลา่ากรซึมกระซับะนาดยาสลืมมาฮาน,นี่ยาเนือ้อพมซะกพรมยาสีแคลแคลเป็นแมงสามารถมาสังซื่อฮานเพื่อนใดเด้อมีลายสินค้า มีทุกประเภทนพรเมพี <arrivé> like ่น้องเข้าห้างนี่บ่อเสียใจแน่นอนถ้าผู้ได้อยากได้สนใจสั่งซื้อไปบ่ฮอดจอดบบเทิงสามารถทักทายสบายดีเจรจาโอลลมกับิ่นได้เด้อยงมาแทมอีเด้อด่าง้องเอิมมามากะปาป่าเกอร์เกอร่เหียเสมยในที่นี้还有很多啊ตเคย看ีล่ะเออเดนอพ่เม่พี่น้องโอเวก้ากดีโอโกวดแล้วฮ้เฮ่ํนำเกิดละ เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาดเนาะถ้าผู้ใดได้ไปได้มาทางนี้เพราะว่าติเมืองแพงเมืองหุ่นแข่งอุดมใสเมืองล่าอยู่เมืองใดก็บุเป็นอย่างเนาะทางแข่งอุดมใสเพราะว่าติยูบานใดเมืองใดผู้ใดได้มาทางนี้อย่าลืมอย่าสุภาพมาเวริานนี่มีครบทุกอย่างเพราะว่าตีเครื่องย่อยเครื่องสําอางทุกๆกอย่างอยู่ในนี้มัดสับประคุณของเพิ่นก็มีสินค้าดีๆมากมายไลากองเนาะมีหอดสมุนพักสมุนไพรทุกๆกอย่างอย่ารุดหุ่นอย่าจอยเครื่องสาอางเสริมสวยพยายักจบหยับงามมาทางนี้แต่งอะไรบุกอย่าง มีครบทุกอย่างหาใส่บัได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อเบือนเดียวลองกีดาลงเอิ่มโยเวฮานกีอาครบทุกอย่างจุเวตแนวเมื่อก็เบือนลุยเอิ่มยงมันเตหมอีบิลาวยอเอิ่มเมื่อโยไกสไลวิตลองกีดาลงดาพาดในโยเวฮานกีอามปิดมุนปลอเลือดก็เลือดแท้